สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับผมวาวาป่าสักนะครับ จะเข้ามาเยี่ยมชมสวนแคคตัสพี่ประยงนะครับ ตอนนี้พี่ประยงรออยู่ในโรงเรือนแล้วนะครับ สวัสดีครับพี่ประยง
ดีครับ ผมประยงมงคลโพครับ ก็ได้ ทำแคคตัสมาอยู่ประมาณ3 ปีเนาะก็มีต้นนี้ต้นที่รักสุด คือชื่อว่าซับมงคล ส่วนโรงเรือนนี้ก็เป็นโรงเรือนหลังแรกที่เล่นแคคตัสได้ทำมาก็ส่วนใหญ่ก็จะ สะสมแม่พันธุ์ไว้ในโรงเรือนนี้หรือไม้ต้นรักๆหวงๆก็จะอยู่ในโรงเรือนหลังนี้ นี่เป็น REO ที่สะสมไว้เป็นแม่พันธุ์เพื่อวันข้างหน้าจะทำพวกตัวพวกนี้เพิ่มขึ้นอีก จากนอกเหนือจากยิมโน
พี่ประยงครับตัวนี้คือสายพันธุ์อะไรครับช่วยอธิบายให้น้องฟังหน่อย
อันนี้ก็เป็นโลโฟพิซีไอเนาะ แล้วก็ เป็นบางตัวก็เป็นตัวเต้าที่ว่าตัว top เลยก็คืออย่างตัวนี้ คือเป็น ทาเนนากะเนาะนี่แล้วตัวนี้เป็นลูกของทาเนนากะ ส่วนตัวโน้นเป็นคิดไม้ป่า ที่สะสมไว้ก็เพื่อจะไว้ทำในวันข้างหน้าเหมือนกันอันนี้
อันนี้ยังไม่เปิดขาย
ยังไม่เปิดขายส่วนมากส่วนใหญ่ซื้อซะเป็นส่วนใหญ่
ซื้อเป็นส่วนใหญ่ พี่ประยงสะสมแอสโตด้วยเหรอครับพี่
ก็สะสมไว้อันนี้ก็เป็นไม้ที่เราชอบก็สะสมไว้เหมือนว่าเก็บไว้ดูเล่นสวยงามอาจจะทำมั่งเล็กน้อยไม่ถึงกับจริงจังครับตัวนี้
มีตัวไหนที่รักเป็นพิเศษไหมครับ
ครับตัวนี้ครับ V5 ภู
V5 ภู
V5 ภู
โอ้
ชอบมากครับต้นนี้
สวยมาก พี่ประยงครับอันนี้ไม้เมล็ดทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะ
ส่วนตรงนี้เป็นไม้เมล็ดทั้งหมด เลยตรงนี้แต่ไปด้านนู้นจะเป็นไม้ชำหน่อ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
นี่ อันนี้เป็นไม้ชำหน่อ พิงเลมอน
พิงเลมอน
เป็นไม้ชำหน่อ ส่วนนี้เป็นไม้ชำหน่อแล้วก็มาด้านนี้ ก็จะเป็นไม้ชำหน่อเป็นเดดีมกับออโรรา
อันนี้เดดีมนะครับเพื่อนๆ
เดดีม
โอเค
ส่วนทางนี้เป็นออโรราก็ สะสมไว้ทำไซส์ใหญ่ครับตรงนี้
ออโรรานะครับ สวยๆเลย โซนโรงเรือนที่2ครับพี่ประยงครับ
โซนโรงเรือนที่สองก็จะเป็นสองโต๊ะแรกนี่จะเป็นไม้เพาะเมล็ดโต๊ะที่สามนู้นก็จะเป็นไม้ชำหน่อ
ที่พี่ประยงบอกโต๊ะที่1กับโต๊ะที่2นะครับโต๊ะนี้นะครับโต๊ะนี้กับโต๊ะนี้โต๊ะที่2นู้นนะครับจะเป็นไม้เมล็ดนะครับ โต๊ะนี้อายุประมาณกี่ปีครับพี่ประยง
โต๊ะนี้อย่างตรงหัวโต๊ะนี่เป็นไม้ประมาณ3 ปีเป็นไม้เพาะเมล็ดเพาะเองแต่เป็นเมล็ดที่ซื้อมาหัดเล่นใหม่ๆก็ซื้อมาเพาะเอง เป็นไม้ชุดแรกๆที่เริ่มเล่นเลยแต่ว่าเพาะเองจริงแต่เป็นเมล็ดที่ซื้อส่วนโต๊ะที่สองนั่นคือเป็นไม้เมล็ดที่เพาะเองแล้วก็ทำฝักทำเมล็ดเองเขี่ยเอง
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
โอเคเดี๋ยวพาเข้าไปชมด้านในนะครับ
ส่วนโต๊ะที่สองนี่เป็นไม้เมล็ดที่เรา ทำเองเขี่ยเองเพาะเอง ก็เป็นความภาคภูมิใจที่เราเริ่มทำได้เริ่ม รู้วิธีการทำก็ได้สวยบ้างไม่สวยบ้างมันก็เป็นการเริ่มต้นเนาะผลที่สวยก็เราก็ภาคภูมิใจ ในการที่เราทำได้มันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เราทำให้เราอยากทำต่อไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ ส่วนโต๊ะนี้เป็นไม้ชำหน่อหมดทั้งโต๊ะ ก็ชำขึ้นมาส่วนมีทั้งหน่อจากไม้กราฟและหน่อจากไม้รากก็ ส่วนวิธีการชำผมจะชำแบบปิดครับ
แบบปิด
คือทำให้มันออกรากง่ายกว่าดีกว่า
พี่ประยงพาไปดูหน่อยครับแบบปิด
ปิดก็
เราลงทุนไม่เยอะนะครับลงทุนไม่เยอะเลยนะฮะ
เนี่ยคือด้านนี้คือเป็นกล่องที่ชำหน่อทั้งหมด การชำก็คือชำแบบปิดก็ประมาณนี้นี่ทำแบบนี้ คือส่วนวิธีการชำของผมผมจะชำแบบใส่กระถางเลยคือถ้าออกรากก็คือจบเลยไม่ต้องมาแยก เหมือนว่าลดงานไปโดยที่การที่ว่าไม่ต้องไปแยกกระถางอีกทีหลังไงคือชำแล้วรากออกก็คือเสร็จเลยคือเราลดน้ำอย่างเดียวอะไรประมาณนี้
พี่ประยงครับกล่องชำหน่อแบบนี้หาซื้อได้ที่ไหนฮะ
ก็จากในเฟซในกลุ่มครับก็ จากเฟซคนชื่อแคตตัสคลองบางหลวงที่ส่วนที่ผมซื้อนะแต่ว่าท่านอื่นอาจจะซื้อตัวอื่นได้ก็ไม่รู้แต่ส่วนที่ผมซื้อคือซื้อจากคนนี้ครับ
โอเคเอาที่สะดวกนะพี่เนาะ
ที่สะดวกกัน
โอเคครับ พี่ประยงครับอันนี้ไม้ชำหน่อทำไมต้องเปิดฝาทิ้งไว้ฮะ
อ๋อส่วนอันที่เปิดฝาทิ้งไว้คือรากมาแล้วรากเดินดีแล้วก็เปิดฝาให้รับแสงรับอากาศให้รากเดินแข็งแรงเดินดี
ขออนุญาตดูก่อนนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยครับเพื่อนๆ แอบเห็นไม้เพาะเมล็ดอยู่ด้านล่างที่ใช้กล่องของแคคตัสคลองบางหลวงเหมือนกัน
ใช่ใช่ กล่องเพาะเมล็ดโดยตรง
เพาะเมล็ดโดยตรงเลยนะครับวิธีการนะครับ
ก็ ที่การเพาะก็จะเพาะแบบนี้ครับเนี่ย
วิธีการ
โรย ค่อนข้างหนาหน่อย
โรยค่อนข้างหนาหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวนะ แมมชุดนี้ ได้ขายไหมครับพี่ประยง
อ๋อส่วนแมมตรงนี้คงยังไม่ขายเพราะว่ามันยังมีน้อยอยู่ก็ต้องรอสักพักหนึ่งก่อนครับเพราะว่า อันนี้ก็คือบางตัวที่เรายังไม่ได้ทำขายแต่เราชอบเราก็ซื้อมาสะสมไว้ ก็ไว้ดูไว้ ในความชอบของเราว่าคนอันไหนมีอยากได้เราก็ซื้อมาไว้ดูไว้อะไรประมาณ
อันนี้ดอกสีอะไรนะฮะ
ขนนกดอกชมพูครับ
โซนนี้นะครับก็คือโซนไม้กราฟที่พร้อมจำหน่ายแล้วนะครับพี่ประยงพาไปดูหน่อยฮะ
ใช่ ใช่ส่วนนี่เป็นไม้กราฟก็มีจริงๆแล้วมีหลายตัวครับส่วนตรงนี้ก็เป็น JD DOS คนสยามแต่อันนี้ก็เป็นหลากหลายสายพันธุ์ครับเป็นส่วนผมจะชอบไม้ที่มีชื่อครับไม้กระแส
ไม้กระแสอีกตัวหนึ่งที่น่าเก็บน่าสะสมนะครับอีกตัวหนึ่งที่หลายๆคนตามหามันอยู่ที่นี่นะครับเป็นดงเลยฮะ อันนี้คืออะไรครับพี่ประยงฮะ
นี่คือ CPA ครับ ชอบมากครับก็เลยทำไว้เยอะหน่อยส่วน
โอ้
CPA
เยอะเลยนะครับ
ชอบลายสวยไม้สีออกเขียวๆไว้เยอะครับก็มีเยอะก็ไม่ได้รีบขายอะไรก็ขายบ้าง ไม่ขายบ้างก็ถ้าหน่อมันใหญ่ก็เก็บไว้ชำ
โซนนี้นะครับจะเป็นโซน LB แล้วก็ยิมโนเป็นไม้เมล็ดนะครับแต่ผมเล็งไว้แล้วต้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวถามพี่ประยงก่อนว่าราคาค่าตัวค่าสินสอดประมาณเท่าไหร่ พี่ประยงต้นนี้ฮะต้นนี้ยังไงฮะ
อย่างต้นนี้ก็ อยู่ที่ประมาณ 30,000 ครับ แต่จริงๆมันมีที่ต้นสวยกว่านี้แต่โดนสอยไปแล้ว ก็ที่มีอยู่ทุกวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าสวยพอประมาณไม่ถือว่าสวยจัด แต่ว่าก็ ผมทำขายก็ส่วนมีใครมาถามซื้อผมก็ขายออกไป
ต้นนี้ฮะต้นนี้ข้างๆเดี๋ยว
อย่างต้นนี้ก็อย่างต้นนี้ต้นก็ประมาณ 30,000 ครับ
สามราคาเท่ากัน
ราคาเท่ากัน
แต่ความด่างนะครับดูนะ พี่ประยงครับผมเห็นลูกไม้ต้นหนึ่งมีสีเหลืองสีเขียวออกสีส้มๆนิดๆครับมันเป็นลูกไม้ของอะไรเดี๋ยวขออนุญาตชี้ก่อนนะครับอันนึงนะครับ ตรงนี้
คือตัวนี้ก็เป็นลูก Firework
มีกี่ต้นนะฮะที่สวน
มีอยู่ 2-3 ต้นที่ว่าดูแล้วจะสวยครับ คือต้นนี้ กับต้นนี้
ต้นนั้นด้วยนะครับ
ออกหนามเดียวแล้วครับ มันเป็นลูกของเสือเหลืองกับ Firework ครับ ก็ถือว่าสวย ใช้ได้ครับ ออกหนามเดียวหมดแล้วทุกต้น นี่ผมจะพามาดูลูกไม้ชุดใหม่ที่ว่าที่แม่พันธุ์ในภายภาคหน้าครับ อันนี้ เป็นไม้ที่เพาะขึ้นมาเองแล้วมันสวยก็เลยคัดเก็บไว้ ในวันข้างหน้าน่าจะเป็นแม่พันธุ์ได้ เลย
อีกประมาณ2 ปี
อีก 2 ถึง 3 ปีคงได้เห็น แม่พันธุ์ตัวใหม่สวยๆครับ ต้น ลงในหลังนี้เป็นไม้กราฟครับมีทั้งแม่พันธุ์และก็ไม้ที่พร้อมขาย แล้วก็บางต้นที่เก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ไว้ปล่อยให้หน่อใหญ่เพื่อไว้เป็นไม้ทำหน่อก็มีเป็นบางส่วนครับ อย่างพวกพิงค์ เนี้ยก็จะเป็นเก็บไว้ให้เป็นหน่อใหญ่เพื่อไว้ทำหน่อ
สามารถติดตามพี่ประยงได้ช่องทางไหนบ้างครับ
ทางเฟซก็ ชื่อเฟซผมก็ชื่อประยงมงคลโพชื่อจริงนามสกุลจริง แล้วก็ถ้าอยากจะ
ภาษาไทยใช่ไหมฮะ
ภาษาไทย
โอเค
มงคล
ฝากเพจหน่อยครับผม
ฝากเพจก็เพจชื่อมงคลโพแคคตัสครับเพจชื่อเพจนะครับ
เป็นภาษาไท
ภาษาไทย
ยมงคลโพแคงตัสนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ถ้า ผู้ที่จะมาเยี่ยมชมสวนสามารถโทรมาสอบถามพี่ประยงได้
โทรมาสอบถามนัดแจ้งล่วงหน้าแล้วก็ มาสวนก็คือ พิมพ์ Google หาว่า สวนมงคลโพแคคตัสจะขึ้น
ครับผมสามา
ตำแหน่งสวนเลยครับ
รถพิมพ์เข้าไปใน Google นะครับ Google ว่าสวนมงคลโพ
แคคตัส
แคงตัสนะครับ ก็จะสามารถเข้ามาเที่ยวเยี่ยมชมสวนแคงตัสของพี่ประยงได้นะครับ
ผม